กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามาจับนี่ครับ เรามาจับตั๊กแตนครับ นี่ครับ ตั๊กแตนอะไรไม่รู้ครับ เขาว่าอร่อยครับ
เอาไม่
ใส่ไหนเจ้า
คุณขิงถืออันนี้ของเธอป๊อก
นี่ครับตั๊กแตนครับ โอ้ ปุ้น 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 เป็นไงพี่เหมยจับละ มาเนี่ย มาเนี่ย พี่มิก โอ้ ไหน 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 ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ อุ้ย ได้คู่ครับ เอาไปเลี้ยงเนาะ ที่เพิ่นว่าเนี่ยเนาะ ผม เอาไป โหดนักอะ ฟอไลน์ฮะเนี่ย <laughs> สมทรงอยู่ให้เนาะ โหดนักเลย บอกตรงๆเลยอะ โห นี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับ นี่ครับ อยู่คู่เลยครับ ทางบ้านท่านผู้ชมมีหรือเปล่า หรือว่ากินกันหรือเปล่าครับ
ไม่ปลาตรงนั้นแหละมา
โอ้ บีบหัวตายละ
เอาไม้บีบหัวตายละ
เดี๋ยว นี่ครับ ไม่รู้ว่าตั๊กแตนอะไรไม่รู้นะครับ สงสัยคงไม่ผิดกฎหมายมั้งครับ <laughs> สงสัยน่าจะไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
ข้างในนั่นน่ะ นั่นน่ะ
เดี๋ยว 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 เอาไม่เจอนี่อีกหนึ่งตัว
โอเค
อุ๊ย
บ้า บ้า
นี่ครับ ตัวใหญ่มากเลย มันเป็นตั๊กแตนอย่างก็พี่ ที่เขาเลี้ยงกันนะจ๊ะเนาะ น่าจะแม่นอะ มันเต้นไอ้ โอ้ นี่ครับ อุ้ย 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 ไอ้ตกแต่ไอ้ ตกบักไอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ครับ ตั๊กแตน ตั๊กแตนยงโย เอ๊ะ ตั๊กแตนยงโย มีโคตรเยอะฮะเนี่ย ครับท่านผู้ชม โคตรเยอะเลยครับ เต็มเลย สุดจัดครับ งานนี้ครับ คืนนี้ครับ ทั้งคืนครับ โอ้ เอ๊ะ พอปลานี่นะ ไหนฮะ อีละ หืม โอ้ย อีละตาดีเนาะ นี่ครับ มันแน่ครับ งานนี้ครับ นี่ครับ พี่ไหน ยาวไป ยาวไปครับผม นี่ครับ เอาไป สุดยอดเลยครับ นี่ครับ นี่ตัวผู้ครับ นี่ตัวผู้ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ตัวแม่ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ ไป เดี๋ยวไป ขอไปขี้ข้างแล้ววะฮะ ไล่กันตัว นั่น ปู
น้อย
ตัวปูตัวปูตัวปู นี่ครับโอ้โห เต็มเลยครับตั๊กแตนครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีดมือครับ
มันดินมืออาม่าละ
นี่ครับ
ไม่แก่
เต็มเลยครับ
ใส่กัน
ใส่เลยใส่เลย เดี๋ยวลงมาตะลุมพุ่นนะพอมันโดดไปหาป่ายพุ่นนะเต็มแฟตนะ นี่ครับ หมานๆครับวันนี้ครับหมานแน่นอนครับ
ตอนแรกว่าต้องเอานะ
ครับมาต้องเอานี่ตัวแม่นี่นะ
พ่อเธอมา
โอ้โหโอ้โหพี่ก้อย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  ลายบนโตเนี่ย
มัน
โอ้ ไหนโดดละปิดฝาด้วยนะ นี่ครับ อ่ะ
ขอดูมือเตรียมอาม่า
พอ นี่ครับ นี่ครับเฮ้เฮ้ นี่ครับ เลย อุ้ย นี่ครับ เอ้ย สุดยอดเลยครับเยอะมากเลยครับตั๊กแตนครับ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกตั๊กแตนอะไรนะแต่บ้านผมมันเรียกตั๊กแตนซ่านครับ นี่ครับเฮ้ยอุ้ยดีดมือ อุ้ย
มันจับตึงวันก็มีแค่เนี้ย
มีแต่เนี่ยมี
มีพูดนะพี่ไล่ไล่ไล่
เลย
พูดนะตกวับมึงอะ
รอบนี้
โอ้กลางนะ
นั่นนะตัวนะหน้ามึงเนี่ย
อุ้ย ตกวับแต่ อุ้ยบาดมือ นี่ เฮ้ ครับเยอะเลยครับ
สายนะก็ต้อง
ลงมาเลย ลงมาด้วยกันเลย จิเล็กโล นี่ครับ เยอะเลยครับ ลงไปครับโอ้โห โคตรเยอะ <laughs> มันแน่งานนี้อุ้ย นู่นครับ ปีนลงมาเฟ่ ปีนลงมาเฟ่ โอ้ยดีดมือคอย เฟ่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  นี่ครับสองตัว ยาวแน่ นี่ครับสุดยอดเลยครับโอ้ แต่เจ้าเต้นคือนี่เนาะเต้นออกตรงนะ
มันออกไหนออกไปข้างกลางนี่
เออตรงเต้นลงไป
ลูกกาดได้กับเต้นเลย
แล้วแกอุ้ย นู่นไปนู่นแล้วครับ
ตาย
นี่ครับโอ้โห
โอ้ เจอ
โคตรเยอะครับ
นี่เลย
ตั๊กแตนครับ เนาะต้องห้องตั้งหัก นี่ครับผม
ไม่ได้แล้วเสร็จไม่ได้แล้ว
นี่ครับอ่ะ ถือ เอาถือ นู่นอีกหนึ่งตัวครับ ไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่าครับผม นี่ครับได้แล้วครับผม
ไทยว่าอ่ะ
นี่ครับ แมงมุมอะไรไม่รู้ครับ มีพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแมงมุมตอนกลางคืนครับ ไม่บึ้งอ่ะ แมงมุมทารันทูล่า
ต้องบอกเคยเห็นแมงมุมแบบนี้เลย
เจ้า
ตัวมันเหมือนใบไม้อ่ะ ตรงก้นมันอ่ะ
นี่คือแมงมุมมาม่า
แมงมุมมาม่าเหรอ
<laughs> อ่ะ นี่ ครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวห้องปืดไว้เถอะ
ต้นตัว
อ่ะ ใจปักมือ นี่ครับ จังมันโตลงไปลุมนี่นะ อ๋อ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  แต่กี้หันจะไหลแล้ว
นั่นพี่
หืม
อันนี้ค้าอีนี่
อืมขา
นั่นถิงห้ามทองไปของ
นี่ครับ มันอยู่ในปลาขาอ่ะ
แต่นั่นบ่ใจเหรอ
อ๋อ มันฟองมันก็อยู่ในปลาค้าฟองมันก็อยู่ในคะแนนมันเป็นใบไกลๆนี่ นี่ครับท่านผู้ชมมันเกาะกับต้นนี้ครับต้นอะไรไม่รู้ครับเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ เหลนแม่ไม้ครับ ตายไปเสียฮะ
นี่กำนี้
อ๋อพี่เหมยโอ้เนี่ย
จ้องหาบัตรใบนี้ที่กำ
คนนู้นจิบใส่จิบใส่ <laughs> นักหาป่อนะโอ้แต่ ไปโอ้เดี๋ยวถ่ายทำภาพยนตร์กัน นี่ครับโคตรเยอะครับนี่โอ้สุดยอด มีโขเยอะหน่อยนะครับมันหนักมันนักแต่ครับงานนี้ นี่พี่เหมยนี่นี่ นี่นี่นี่ครับนี่นี่ครับ หนัก ไปเอาไปปุ่นเป็นดาดมันดีกว่าไป มาต้องโละมาต้องโละมา เอาไปปุ่นเป็นดาดมันดีกว่า ฮะ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปโละที่พี่มิกนะมาไป นี่ครับ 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 อย่างเยอะครับฮะ ถือก่อนนะถือก่อนนะ ถือก่อนนะ อ๋อ
ฝนตก
อ๋ออ๋อนี่นี่ อุ๊ยอุ๊ยกำอุ๊ยโยมใส่มือ หนูเต็มมือหมดแล้วมั้ง ทนไปเลยฮะ กำให้ ไอ้ยังวะพี่ หันก็เลยเดี๋ยวพูดเดี๋ยว โห
กางเกงเหมือนหัว
เก่งจัง สรุปแล้วสมอง <laughs> คลิปไม่ได้
ถ้ามาเห็นข้างมันจะแห่
โอ้ยสุดยอดเลยครับถ้ามาเจอกับแห่เด็กเก่าเนาะ แล้วในที่ไปจับกับที่แต่งสูงนะ นี่ครับเยอะเลยครับ อย่างเยอะเลยครับ นี่ครับกองเชียร์หนุนอยู่นู่นครับ ตุ๊ดตุ๊ดตะตัวอยู่นู่นครับ ครับเต็มมือแล้ว พี่ล่อมาทางเพชรแล้ว เนี่ย นะแข่ง นะ ไปนะ เออ นะ นี่ โอ้ เนี่ย พี่เหมย เนี่ย โคตรนักอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้นะครับ กระติก 5 ลิตรครับ เกือบเต็มครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ครับกระติก 5 ลิตรครับ เต็มเลยครับ ตั๊กแตนอะไรไม่รู้ครับ